สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการ unbox Art Toy Mimi กับคอลเลกชันที่ 11 ของมิมี่นะคะ ก็จะเป็นสไตล์จีน ต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็ครั้งนี้ก็จะมีทั้งหมด 11 ตัวรวมตัว secret นะคะ ครั้งนี้เราจะได้ secret ไหม ก็มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ มาค่ะ เอาละค่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันเลยกล่องแรก เอานี่ก่อนเลย เราจะสังเกตนะคะว่ากล่องอ่ะมันจะใหญ่ใหญ่กว่ารุ่นที่ผ่านมาทั้งขนาดของกล่องเล็กอันเนี้ย แล้วก็ขนาดของกล่องที่มันบรรจุมาเนี่ยมันจะใหญ่กว่า ก็เพราะหน้าตัวมันน่าจะแบบเนี่ยค่ะ มันน่าจะเป็นแบบพิ้วๆอะไรแบบเนี้ยมันใหญ่เขาก็เลยน่าจะทำกล่องขึ้นมาใหญ่ นี่ค่ะหน้าตาก็จะมีทั้งหมด เท่าไหร่อ่ะ 11 ตัวรวมตัว secret ตัวนี้ ก็มาลุ้นดูว่าเราจะได้ไหม ในคอนี้ถ้าไม่นับ secret อ่ะแน่นอนก็ต้องชอบตัวมังกร ตัวหงส์และอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือตัวนี้ค่ะ ตัวหน้ากล่อง ก็มาค่ะ กล่องแรกเปิดกันเลย ที่เปิดมันอยู่ในเนี่ยปึ๊บชวับชวับปึ๊บมาตัวมิมี่นี่มันใหญ่สมใจ จับแรงไม่ได้ค่ะกลัวมันหัก แล้วตรงที่เปิดมันอยู่ตรงไหนทำไมมันชอบทำที่เปิดตรงก้นน่ะ ไม่เข้าใจปึ๊บตัวอะไรจ๊ะ ตัวแรก อย่าหักนะ นี่ หมดหรือยัง ก็จะเป็นน้องตัวนี้ มิมี่เขาชอบทำสีแบบนี้เนาะเนี่ยมาพร้อมกับลูกกระจ้อย นี่ สวยเนาะมิมี่นี่มันเขาสวยจริงๆ สวยทุกคอ มันมีคอที่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ซื้อนะคะ เราไม่ได้ยกบล็อกมาแต่เราอะซื้อเก็บตัวเดี๋ยวเราเอามาเปิดให้ดู บางตัวที่อยากได้อะไรเงี้ยสวยจริงๆดูการ์ดสิ นี่ การ์ดก็สวยโอเค นอนไปก่อนแล้วกัน มากล่องต่อไป มัน ตั้งแต่ได้ตัว secret box แรกอะที่ตีหัวเราเข้าด้อมอะก็ไม่ได้อีกเลยนะมันเหมือนหลอกให้เราเข้าวงการเหมือนเห็นการ์ดแวบๆรู้แล้วมันเปิดตรงก้นถุงมันก็ใหญ่อยู่ดีๆทุกคน ป๊าบน้องนั่งจ๋อง น้องนั่งจ๋อง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เล็กที่สุดปะ นั่งจ๊อกป๊อก ตัวนี้ตั้งง่ายนั่งจ๋องเนี่ย สวยนะเนี่ย มิมี่แม่งสวยทุกตัวจริง มีตรงนี้ด้วย ไป เปิดเลย เยอะ ป๊าบเหมือนเห็นการ์ด ป๊าบ ตัวพีชปะ ตัวนี้ก็สวย ดู detail มีตรงนี้ด้วย detail แม่งเยอะขึ้นทุกคอทุกคอนั้นดูดอกไม้นี่สวยมากเลยอะ แต่จะบ้า รู้สึกว่าคอนี้จะราคาถูกลงด้วยนะคะ งานดีแล้วก็ราคาถูกลง ดีจริงๆ ไป ไปเลย แกะง่ายด้วยไหมคะ Secret ไหม secret ไหม secret ให้หน่อยได้ไหม secret ไหม ปึ๊บ น้องพิน ตัวนี้ character คล้ายๆกับ secret ของคอมังกรเลยค่ะ คอที่มีมี่เริ่มตัวใหญ่อ่ะ คล้ายๆ secret ตัวนั้นเลยแต่อันนั้นเป็นสีม่วง อันนั้นก็เล่นอะไรเล่นผ้าหรือเล่นพินวะ เนี่ยคล้ายๆกัน มิมี่นี่หลังๆนี่มาแนวจีนแนวธรรมชาติหมดเลยนะ ซึ่งเราชอบ <laughs> คนอื่นชอบหรือเปล่าไม่รู้แต่เราชอบ ที่มันออกแนวจีนๆมันจะมีความพิ้วความอลังของพ็อปอะไรเงี้ยเราชอบ ตัวใหญ่มาก อ่ะ กันชื้นด้วย ตัวอะไรฟ้าบนี่ ตัวหน้ากล่อง ตัวหน้ากล่องนี้มันมีกิมมิค กิมใจอยู่นะ กิมมิคมันอยู่ตรงนี้ปะเปิดไฟ เดี๋ยวนะ on อยู่ตรงนี้ปึ๊บนี่ มันสวยตรงนี้ล่ะ ก็คือมิมี่เริ่มมีเทคนิคอะไรแบบนี้แล้วนะคะ จากที่พวกอะไรที่มีเทคนิคอะสเกลแพนด้าใช่ไหมก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้เราแบบตื่นเต้นแต่มิมี่ก็เริ่มมีละนี่ โคมลอยของประเทศจีนตัวนี้สวยนะ ให้ดูชัดๆรายละเอียดแต่โคมมันบังหน้าไปหน่อยเนาะ มันก็คือตัวเนี้ย ตอนแรกอะที่มันเห็นอันเนี้ย แบบยังไม่เห็นอันนี้ไอเราก็รู้ไอเนี้ย secret แม่งอลังการมาก แต่ไม่ใช่จ้าตัวที่สุ่มได้จ้ากองกันไปก่อน มา เปิดด้วยความรวดเร็วเลย คลิปจะได้ไม่ยาวมาก อุ๊ยนี่ฉีกไม่สวยเลยว่ะถุงปึ๊บนี่ ตัวเนี้ยตัวเวอร์เขาเรียกอะไรคอเนี้ยตัวตึงเยอะมาก มีอีคอมังกรอะที่อะไรที่มันหักวะตัวเทน้ำปะ ติดกาวตาช้างแล้วติดกาวตาช้างอีก เนี่ยตัวนี้ก็สวยอลังการนี่เป็น หงส์ปะตัวอะไรวะเนี่ย แต่สีมันซีดไปหน่อยแต่ก็สวยแหละสวยอยู่ดี ดูดิสวยมาก เป็นแบบเกาะอยู่บนไหล่ เกาะอยู่บนหัว เกาะอยู่บนหัวจ้ะ สวยมาก มาค่ะต่อกันเหลืออีก4จุ่ม ที่ยังไม่ออกก็คือ ไอ้น้องเขียวๆนี่ที่มีหมาน้ำ มังกร ไอ้นก แล้วตัวอะไรวะ ซีเคร็ต แล้วก็ ที่เก็บลูกพีชป่ะส่งตัวนี้คล้ายกันมากเลย ไปจ้ะ กล่องมันใหญ่จริงๆนะ สะใจจริงๆเลย ฟืบมาแล้วมังกร มังกร มังกรทองอันเนี้ย มังกรกระดูกขาว มาแต่โครง นี่มีหางเลยมังกรทองน้อย นี่ สวย ตั้งง่ายไหม นี่พอตั้งได้มีสมดุล ไอ้พวกนั้นนี่โอ้โห ต้องแบบพื้นที่ที่มัน ไม่เอียงไม่ลาดอ่ะ ถึงจะตั้งได้หาสมดุล ต้องค่อยๆเก็บ เพราะว่ากล่องมันก็สวย น่าจะไม่ได้ secret เลยหรอ จากการโดนหลอกคราวที่แล้ว ก็จะไม่ได้อีกเลยเหรอ มาแล้วน้องนกอิสรภาพ ปึ้ง นี่สวยแฮะ สีสวยแล้วก็มีกิมมิคตรงนี้ด้วย ชุดก็เท่นะ detail ชุดก็เท่อยู่ ดูดิ น้องนก น้องนก ได้ละไปวางตรงไหนเลยเอาเบียดเบียดกันไปได้ไหมอะ หนักหน่อย มา สองกล่องสุดท้าย ฟ้าบ เมื่อกี้เห็นการ์ดแวบๆ น่าจะเป็นตัวลูกพีช ว้ามเอาไม่ใช่ว่ะ สายตา มีอุปกรณ์ด้วย มีหมาน้อยมาด้วยว่ะ หมาน้ำ มันคือตัวอะไรอ่ะ เทพเจ้าแห่งใบไผ่เหรอ แล้วมีหมามาด้วยนะ นี่ หมาก็หน้าตา <laughs> ตลก <laughs> มา กล่องสุดท้าย ท้ายที่สุด เหลือน้อง พีช จะเป็นน้องพีชหรือว่า secret มาลุ้นกัน แต่ดูแล้วไม่น่าได้ secret หรอก มาลุ้นกัน แทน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 กลับก่อน ว้าชัดเจน น้องพีชว่ะ ที่แบกของอยู่ในตะกร้า นี่ไงตะกร้า ชัดเจน สีอะไร สีอะไร สีชมพูแท้แท้แท้เลยนี่ แต่ของอยู่ในตะกร้า สวยนะ จริงๆคอเนี้ยสวยทุกตัวเลย จะมีตัวที่ไม่ค่อยชอบก็คือตัวนั่งจ๋อง <laughs> ตัวนั่งจ๋องเนี่ย มันก็น่ารัก แต่มันคล้ายๆกับตัวอะไรวะจำไม่ได้ แต่มันก็คล้ายๆกันเก็บทุกคอแหละ <laughs> ตัวนั่งจ๋อง มีคอหนึ่งที่ของดิโม่ของค่าย Pop Mart อะคอล่าสุดเนี่ยสวยนะ คือแบบโอ้คนคิด art toy อะคิดคอนเซปต์ได้สวยจริงๆ ก็อยากจะซื้อมาอยู่แต่แบบตัวมันเล็กอะ ตัวมันแค่นี้เองมั้งดิโม่อะ ตัวมันนิดเดียวเองอะแต่ว่าคอนเซปต์สวยจริง แปลกใหม่ด้วย อันนี้ก็สวยเหมือนกัน นะ ค่ะ อันนี้เราก็แกะหมดแล้วเนาะสรุปเราก็นก secret ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา เรียงให้ดูนะคะ ว่าเราได้ตัวอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ตัวนี้ น้องนั่งจ๋อง กับการ์ด การ์ดสวยเนาะค่ะ การ์ดก็จะมีอันนี้ให้เราขุดมีเลขอยู่ เป็นน้องนั่งจ๋อง ตัวต่อไปก็จะเป็น น้องมังกรทอง นี่ การ์ดน้อง สวยนะว่าไปสวยมากต่อไปก็จะเป็นน้อง แบกผลไม้ปะแบกพีชแบกอะไรก็ไม่รู้อะนี่ ตัวนี้ น้องหง นี่ ไปก็จะเป็น น้องอิสรภาพนกนั่นเอง ข้างหลังก็เหมือนกัน ตั้งอะไรไหมเนี่ย พิงพิงเข้าไปคอนี้ตั้งยากมากเลยนะคะมันจะมีอยู่2ตัวที่ตั้งไม่ได้เดี๋ยวค่อยเอาออกมาให้ดู อันนี้น้องอยู่ในกรงอันนั้นอิสรภาพอันนี้อยู่ในกรง เป็นตัวนี้ น้องเล่นพินตัวคล้าย Secret World มังกร น้องดอกไม้ฟ้าบสวยนะ นี่คู่กับการนี้ นี่ก็ตั้งได้ปะ ได้อยู่ มันจะมีตัว2ตัวที่ตั้งยากมากไม่ใช่ตั้งยากตั้งไม่ได้เลยคือตัวหน้ากล่อง ไม่รู้ของคนอื่นตั้งได้หรือเปล่านะคะแต่ของเราแม่งตั้งไม่ได้เอา อะไรหน้าทิ่มกันวะนะ เนี่ยมันแบบไม่ได้อะมันเอียงอะมันหนักด้านเนี้ย ฉะนั้นมันต้องเอาตัวติด ยืนโชว์อะ มาติดเวลาโชว์อะ อีกตัวที่ตั้งไม่ได้ คือตัวนี้จ้ะ เมื่อกี้เราได้ให้ดูการ์ดไปยัง นี่การ์ด นี่ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ มีหมา หมาหรือมังกรตัวอะไรก็ไม่รู้ ก็พยายามมีพ็อปไอ้นี่ก็ตั้งไม่ได้ จะทิ่มหน้าอย่างเดียว ไอ้นี่ก็ยันไม่ได้ เออหนัก นี่ก็จะเป็นการ์ดใบนี้ เนี่ย ก็วันนี้ก็ขอจบการ unbox Art Toy ของมิมี่แต่เพียงเท่านี้นะคะตัวนี้ก็ยากนะเนี่ย ก็ เดี๋ยวข้างหน้าจะมา unbox อะไรให้ดูอีกก็รอติดตามรับชมกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะหวัดดีค่ะ โอ้หน้าทิ่มหน้าตำแต่ละตัว เออเอา